สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ต้นทุเรียนที่เราขุดนะครับ ขุดมาชำทิ้งไว้ ก็ ย้อนสอน ดูโครงสร้างทุเรียนนะครับ ที่ทำไว้แต่ก่อน คราวที่แล้วนู่น ก็นานพอสมควร คราวนี้ลักษณะโครงสร้างของต้นนี้นะครับ ที่ขุดขุด ออกมาชำทิ้งไว้ใต้ร่มไม้นะครับ อันนี้ ยังเขียวไม่ได้ที่ครับเนี่ยต้องรออีกก่อน ชุดนี้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้เลยเพราะว่ายังออกใบเหลืองเยอะอยู่ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เรียกว่า ไม่เหลือเลยครับใบเก่า ใบเก่าไม่เหลือแต่ว่า พวกเปลือกโครงสร้างพวกเนี้ย ดีหมดครับ โครงสร้างต้นนี้นะครับ ใบเอ่อผิวผิวยังดีครับเนี่ยผิวยังดีแต่ว่า ยอดที่ร่วงทิ้งหมดนะครับ อันนี้คือยอดปลายสุด ปลายสุดนี่คือถือว่ายังยังยังสดดีอยู่ แต่ก็ยัง ยังไม่แตกยอดใหม่ ต้องรอให้เขา เดินรากได้ก่อน คือเรื่องของผิวของลำต้นเนี่ยโอเคไม่มีปัญหา เพียงแต่รากยังช้ำเยอะกว่าเขาครับตอนขุดมา ก็ยังไม่เดินพอไม่เดินปั๊บมันก็ ยอดใหม่ที่จะแตกมันก็ช้า ก็ต้องรอไปก่อนครับต้นนี้ ส่วน ชุดนี้ที่ขุดมาเหมือนกัน ชุดนี้ก็เป็นอาการหนักสองต้น แต่ต้นนี้เนี่ย ดีกว่าเพื่อนเขา อ่าต้นนี้ถือว่าใบเขียวครับนี่ ใบเขียวลากไปได้ นี่นะครับแบบเนี้ยใบเขียวลากไปได้เราก็ สามารถย้ายครับย้ายออกไป ลงเข่ง เอาไปปลูกลงเข่งได้ เพราะว่า สามารถเอาไปเพาะเลี้ยงใหม่ได้โอเคครับแบบนี้ ก็เป็น นิ่มๆในส่วนนี้นิ่มๆก็คือขุยมะพร้าวล้วนๆครับ รากก็อยู่ปิ่มๆแถวแถวบนๆ ตอนเอามาชำเดี๋ยวก็กลัวเรื่องของลมนะครับลมโยกมั่งอะไรมั่งคน ก็เลยผูกเชือกรัดไว้เพื่อไม่ให้รากสะเทือน คราวนี้ พอจะเอาไปใหม่ผมก็ต้อง เปลี่ยนแล้วครับคราวนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีเพาะลงเข่งนะครับว่าจะทำยังไงต่อ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดู เข่งที่เราเอามา อันนี้คือเข่ง เข่งเก่าครับ ที่เขา เขาทิ้ง เขาทิ้งไม่มีคุณค่าก็คือมันมันขาดแตกอย่างเงี้ย แต่สำหรับผม กลายเป็นว่าเข่งลักษณะอย่างเงี้ย ดีครับ เพราะว่าสามารถเอามาเพาะทุเรียนได้ เพาะทุเรียนกลายให้มันเป็น เหมือนทุเรียนเข่ง คนอื่นอาจจะมองดูไร้ค่านะครับ แต่เรามองเห็นคุณค่าของมัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วในเนี้ย ผมเอาดินแดง ดินแดงเผาถ่าน ถ้าถ้าดินตรงเนี้ยไม่เผาถ่านนะครับ มันจะออกแดงแปรแหลเลย แดงจริงๆเลยแหละ แต่คราวนี้จังหวะที่เขาเผาถ่านเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นดิน ดินที่มีแร่ธาตุ ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเป็น ดิน รองในเข่ง เสร็จแล้วก็ส่วนนี้ก็คือ ปุ๋ยคอกครับ ส่วนนี้คือเป็นปุ๋ยคอก แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาผสมให้เขานิดๆ ก็ อันนี้ที่ผมตักมาแล้วก็มี อันนี้คือส่วนของปุ๋ยคอก คราวนี้เราจะคน คนเข้าหากันเพื่อให้มันเป็นแร่ธาตุ เพื่อให้มันมีแร่ธาตุเพิ่มขึ้นว่างั้น ปุ๋ยคอกตรงนี้เนี่ยนานแล้วนะครับ มันเป็นปุ๋ยที่ผมเอามานานแล้ว แล้วก็ หมักทิ้ง ก็ส่วนมากก็มาใส่ต้นทุเรียนต้นใหญ่นี่แหละครับ พอนานๆแล้วมันก็ มันไม่เป็นเชื้อรา ข้อดีของมันคือมันนานไม่เป็นเชื้อรา เสร็จแล้วก็ขุดเอาตรงเนี้ยมาทำ เป็นดินผสม ผมโกยเป็นหลุมเพื่อจะให้เอาต้นทุเรียนลง ที่เหลือ <coughs> พอเป็นหลุมได้ที่นะครับ เนี่ยก็คือต้นที่ผมผมดึงออกมาจากที่เดิม โครงสร้างใบก็ อยู่ประมาณเนี้ย ก็ถือว่าเขียวครับ โอเคใช้ได้เลย อันนี้คือพร้อมไปแล้วเพราะรากเดินแล้วแหละ ไม่เหมือนต้นพวกนั้น พวกนั้นยัง ออกเหลืองรากไม่เดิน เสร็จแล้ว พอหลังจากนั้นนะครับ ผมจะปาดตูดถุงตรงเนี้ย ปาดถุงรอบ รอบ รอบตุ้มนี้เลย แล้วก็ดึงเอาถุงพลาสติกข้างล่างเนี้ยออก ดึงเอาถุงออกเพื่อให้รากเขาลงสะดวกสะดวก ก็ เอาลงในเข่งก่อน พอลงเข่งเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มตัด เข้าในเข่งเสร็จแล้วเราเริ่มตัดด้านข้าง เพื่อเอาถุงนี้ออก มาดูวิธีทำต่อไปครับว่าจะทำยังไง พอเราเอา ไอ้ ถุงทุเรียนที่ตัดตูดแล้วนะครับ พอดีผมถ่ายคนเดียวไม่มี ไม่มีผู้ช่วย ก็ตัดพอตัดตูดเสร็จแล้วก็เอา ถุงทุเรียนที่เป็น อันนี้คือขุยมะพร้าวล้วนๆเนี่ยฮะอันนี้คือขุยมะพร้าวล้วนๆคือข้อดีของมันเปียกไม่อุ้มน้ำ เนี่ยข้อดีของมัน เสร็จแล้วตูดถุงเราเอาทิ้งไปแล้วก็ไอ้ถุงด้านข้างนี้นะครับ เอาออก เพราะว่า มัน มันปลูกในเข่ง ถุงพวกนี้จะไม่มีประโยชน์แล้วครับพวกเนี้ย เอาถุงออก ทิ้ง ตอนนี้ก็ รากลอยค่อนข้างสูงนะครับนี่ ตุ่มลงลงไม่ลึกพอ ปรับได้อยู่เพราะว่ามันเข่งเรายังมีความสูงเหลือเฟือ ที่เหลือ ที่เหลือเราก็เอาอาจจะเอาดินตรงเนี้ยมาโปะข้างนิดๆเพื่อให้มันแน่นๆนิดนึง กันล้มนะครับ ก็ถือว่าโอเคละก็ ปลูก ถ้าปลูกในเข่ง มันก็ไม่เหมือนไม่เหมือนกับที่ผมปลูกบนพื้นดินเลย ปลูกบนพื้นดินก็จะอีแบบหนึ่ง อันนี้ปลูกในเข่งก็ลงลักษณะนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่ ดินฐานเรา ส่วน อีกแบบหนึ่งก็คือเราปลูกลงดินเลย อันนี้คือ แบบปลูกลงดินแต่ว่า ถุง เห็นไหมครับ ถุงนี้ผมยังไม่เอาออก เพราะว่าตัดตูดเฉยๆตัดตูดแล้วก็ เอาตั้งเลย ตั้งลงดิน แล้วก็ปล่อยให้ รากเขาเดินก็ถุงนี้ผมก็ยังทิ้งไว้เหมือนเดิมแต่ว่านานแล้ว พอนานเริ่มเริ่มนานเข้า ดินที่มาใหม่น่ะดินพวกนี้เราก็จะเริ่มโอบโอบโอบพวกนี้เข้าเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวสักหน่อยพอให้มันได้ที่ได้ทาง ก็คือปัญหาเรื่องพวกรากเน่าเนี่ยผมผมจะตัดพวกนี้ทิ้งออกเพราะว่าไม่มีประโยชน์ ต่อไปก็เอาดินเข้าเรื่อยๆแล้วก็ปล่อย แต่ไม่เข้าเยอะนะครับเพราะว่าต้อง หนีพวกรากเน่าด้วย ถ้าเข้าเยอะๆๆทีเดียวมันก็อาจจะเป็น ขุยมะพร้าวมันก็ มันอุ้มน้ำดีอยู่แล้ว คราวนี้เอาดินด้านข้างมาโปะเข้าไปอีกเลยจะกลายเป็น อุ้มน้ำเยอะกว่าเดิม ก็ต้องปล่อยไว้ก่อน ให้เพื่อเพื่อให้รากเออของต้นทุเรียนเก่าเราเนี่ยรากมันแข็งแรงและเดินไกลๆได้พอเราเดินห่างออกมาจากถุงจากถุงหรือออกมาไกลกว่านี้นะครับ ดูโครงสร้างของทุเรียนพวกเนี้ย ถ้าแข็งแรงดีโอเคเลยครับคราวนี้เราเอาถุงนั้นออก พอถุงออกเร็วเท่าไหร่รากฝอยยิ่งแตกได้เยอะเท่านั้นพวกนี้จะงามเร็วมากเลย ก็คือช่วงแรกๆเราก็ต้องอนุบาลแบบนี้ไปก่อน สำหรับ ทุเรียนเล็ก อันนี้ก็เหมือนกัน ข้อดีของมันนะครับ วิธีปลูกทุเรียนเข่งแบบเนี้ย คือมีขุยมะพร้าวก็จริง มีดินก็จริง <coughs> แต่เวลาลดรดน้ำเนี่ย พอรดเปียก รดยังไงก็ช่าง รดให้เปียกแฉะฉ่ำเยอะยังไงก็ช่าง ยังไงมันก็น้ำเนี่ย มันจะรั่วออกตามร่องต่างๆของเข่ง เรื่องของการเป็นเกี่ยวกับเชื้อรารากเน่า ดินอุ้มน้ำ มันจะไม่มีผลกับพวกเนี้ย พอเลี้ยงได้ที่ได้ทางงามๆแล้ว ใหญ่ขึ้นแล้ว ต่อไปเราก็ลงไปปลูก ก็ตัดตูดเข่งนี้เลย ตัดรอบข้าง ทำ ทำเนินก่อนนะครับ ทำเนินเสร็จแล้วก็ตัดตูดรอบข้างเนี่ย เอาตูดออกเลย ยอมเสียเข่งแล้วก็เนี่ย ทิ้งเข่งเนี่ย พอตัดตูดเสร็จเราก็ไปตั้งบนเนิน อาจจะขุดหลุมแอ่งๆนิดนึง แล้วก็เอาเข่งเนี่ยยัดลงไปเลย แล้วก็ดินโปะข้างขึ้นมา นั่นก็เป็นคืออนาคตที่จะไปปลูกนะครับ แต่ตอนนี้เราเลี้ยงเข่งไว้ก่อน ผมว่าน่าจะเป็นปีกว่าเลยแหละครับเนี่ย ลักษณะโครงสร้างแบบเนี้ย ให้เขางามฟื้นดีๆก่อน เพราะว่าพวกเนี้ยคือมันจะตายอยู่แล้ว เราก็ขุดเอามาใหม่ มาทำใหม่ ก็ใบเขียวได้ที่ได้ทางผ่านมัน แล้วก็มาลงแบบเนี้ย ก็ถือโอเคเลยครับเนี่ย ใช้ได้เลย เหลือแต่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยเลี้ยงน้ำยังไงให้งาม เท่านั้นเอง ก็หลังจากนี้เราก็จะหาไม้มาล็อกล็อกข้างกันล้มนะครับ กันต้นล้มไม่แน่น ที่เหลือนู้นอีกก็ต้องต้องรอ รออย่างเดียว ชุดนี้เนี่ย ชุดนี้ที่ทำเหมือนกันเนี่ย อันนี้ต้องรอให้ใบเขียวกว่านี้ครับ ให้ย้อนกลับมาเขียวก่อน ใบพวกเนี้ย ที่ดูดูมานะครับ เส้น เส้นกลางของใบเนี่ย เริ่มเขียวนะครับ เริ่มเขียว แต่ขอบด้านข้างเนี่ย ขอบด้านข้างนี่ยังไม่เขียวได้ที่ มันอย่างเงี้ย ยังไม่เขียวได้ที่ ต้อง ต้องรอก่อนครับ ให้ฟื้นดีๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกไปตากแดด รับธรรมชาติเลย